ตาลีบันออกมาโวยสหรัฐหยุดละเมิดน่านฟ้าของอัฟกานิสถานสักที โดยมีข่าวออกมาในช่วงวันที่ 29 กันยายนที่ผ่านมานายซาบีฮุลเลาะห์มูจาฮิดโฆษกของทางตาลีบันรวมถึงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงข้อมูลและก็วัฒนธรรมในรัฐบาลเฉพาะของทางตาลีบันเนี่ยได้มีการกล่าวว่าโดรนของสหรัฐยังคงมีการบินละเมิดน่านฟ้าของอัฟกานิสถานอยู่โดยเขาครับกล่าวว่าเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยโดรนของสหรัฐได้ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศทั้งหมดโดยนายมูจาฮิดเนี่ยยังเรียกร้องให้ทุกประเทศโดยเฉพาะสหรัฐเนี่ยเคารพกฎหมายระหว่างประเทศและก็ให้หลีกเลี่ยงการละเมิดน่านฟ้าของอัฟกานิสถานโดยสหรัฐครับเสร็จสิ้นการถอนตัวออกจากอัฟกานิสถานเนี่ยในช่วงวันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามครับเจ้าหน้าที่ในวอชิงตันเนี่ยยังคงมีการพูดคุยเกี่ยวกับปฏิบัติการต่อต้านกลุ่มติดอาวุธที่เคลื่อนไหวอยู่ในอัฟกานิสถานที่ตอนนี้ครับถูกปกครองโดยทางตาลีบันโดยโฆษกกระทรวงกลาโหมของสหรัฐนายจอห์นเคอร์บีครับได้มีการกล่าวเมื่อวันที่ 25 กันยายนที่ผ่านมาว่าสหรัฐเนี่ยไม่จำเป็นต้องร่วมมือกับทางตาลีบันเพื่อดำเนินการดังกล่าวในอัฟกานิสถานโดยปัจจุบันครับสหรัฐเนี่ยมีเป้าหมายหลักๆในอัฟกานิสถานเนี่ยไม่ใช่ทางตาลีบันแต่เป็นกองกำลัง ISK ซึ่งเป็นกลุ่มที่โจมตีสหรัฐขณะที่สหรัฐเนี่ยกำลังถอนกำลังแล้วก็อพยพผู้คนในสนามบินคามิคาไซถ้าเราจำกันได้ก็เป็นช่วงปลายๆของเดือนสิงหาคมที่มีเหตุระเบิดเกิดขึ้นหลายครั้งที่สนามบินคามิคาไซ โดยตอนนี้ครับทางตาลีบันเนี่ยไม่สามารถทำอะไรเพื่อขัดขวางเสรีภาพในการปฏิบัติงานของสหรัฐในน่านฟ้าอัฟกานิสถานได้แต่ในอนาคตครับถ้าเกิดว่ารัฐบาลของอัฟกานิสถานที่มาจากทางตาลีบันเนี่ยได้รับการยอมรับในระดับสากลแล้วเนี่ยสหรัฐก็น่าจะปฏิบัติการเหนือน่านฟ้าอัฟกานิสถานยากขึ้นแต่ตอนนี้ครับสหรัฐเนี่ยพุ่งเป้าไปที่ ISK เพื่อเป็นการตอบโต้การลอบโจมตีสหรัฐขณะถอนกำลังในช่วงเดือนสิงหาคมนั่นเองนี่ก็เป็นข่าวมานำเสนอครับว่าทางตาลีบันนั้นก็ออกมาโวยนะครับว่าสหรัฐเนี่ยทำไมต้องมาละเมิดน่านฟ้าของอัฟกานิสถานด้วยแต่ตอนนี้ครับดูเหมือนว่าสหรัฐเนี่ยจะไม่ค่อยสนใจคำคัดค้านของทางตาลีบันก็มุ่งหน้าค้นหาแล้วก็โจมตีกองกำลัง ISK ที่เป็นโจทย์กับสหรัฐนั่นเองแต่ในอนาคตครับถ้ารัฐบาลที่มาจากตาลีบันเนี่ยได้รับการยอมรับในระดับสากลสหรัฐก็ไม่อาจจะละเมิดน่านฟ้าอัฟกานิสถานได้ง่ายๆแบบนี้อีกแล้วเราก็รอติดตามกันต่อไปครับหากท่านผู้ชมมีความเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ